ข่าวด่วนครับทุกคน น้องเชอรี่ภัทรธิดา หลานอาโจได้ไปต่อในรายการหมอลำไอดอลนะครับ ล่าสุดก็ทุกคนทางรายการหมอลำไอดอลเนี่ยก็ได้ออกมาประกาศแล้วนะครับสำหรับรายชื่อครับศิลปินที่ได้ไปต่อนะครับในรายการหมอลำไอดอลครับหนึ่งในนั้นครับทุกคนแน่นอนอยู่แล้วครับน้องเชอรี่หลานอาโจครับได้ไปต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดีใจกับน้องด้วยก็แล้วกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าคลิปของน้องเป็นไวรัลกันเลยทีเดียวครับหนึ่งวันเนี่ยทะลุหนึ่งล้านวิวกันเลยทีเดียวทางรายการหมอลำไอดอลนะครับทุกคนและเสียงของน้องคือดีมากๆครับทุกคนถือว่าได้มาปลดล็อกตัวเองครับสำหรับทางด้านน้องเชอรี่นะครับภัทรธิดานามวงศาเนาะชื่อเพราะมากๆเลยนะครับทุกคนก็ดีใจกับน้องด้วยกันแล้วกันนะครับได้อยู่ทีมสีแดงนะครับทีมของอาโจเออไม่แน่นะครับเชอรี่อาจจะได้เป็นแชมป์ในรายการหมอลำไอดอลด้วยนั่นเองครับทุกคนซึ่งรายชื่อนะครับอันนี้อิมขออนุญาตอ่านนะครับรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์เข้ารอบด้วยกันแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องแพรวาพนิดานะครับน้องอีฟนะครับทุกคนน้องพิมพ์น้องแท็กซี่นะครับทุกคนน้องตูมตามน้องข้าวฟ่างน้องแป๊บนะครับน้องพักครับน้องฮอตครับน้องจ๊อบน้องเมย์นะครับน้องโฟนน้องยูริครับทุกคนแล้วก็น้องไทยครับน้องเพชรน้องเทลนะครับแล้วก็น้องหมิวหนึ่งในนั้นครับทุกคนมีน้องเชอรี่ด้วยนั่นเองครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับทางด้านผู้ที่ผ่านเข้ารอบด้วยนั่นเองครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่าบอสโจเนี่ยโอ้โหนะครับคัดเลือกตั้งแต่นะครับ สิบโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นกันเลยทีเดียวนะครับก็ถือได้ว่าทีมนี้เนี่ยคนให้ความสนใจเยอะมากๆเพราะว่าเป็นทีมแชมป์นั่นเองนะครับเนาะสำหรับทางด้านบอสโจก็คือคัดเลือกได้มาแบบนี้จริงๆนะครับอ่ะดีใจด้วยนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีอีกหนึ่งครั้งนะครับกับทางด้านทุกๆทีมด้วยเนาะอย่างรายชื่อนะครับผู้ที่ผ่านเข้ารอบนะครับของทางด้านน้องบิวจิตรชริยาเนี่ยก็มีน้องไดมอนด์ฤทธิกายน้องปุ๊กกี้นะครับน้องเปตองน้องมะปรางครับน้องพรีมน้องเอครับทุกคนน้องช้างน้องฟอร์ดนะครับน้องอาร์มน้องเบบี้น้องบูมน้องโอนะครับน้องสุดเขตนะครับแล้วก็น้องลำน้ำน้องตาโตครับน้องเป๊กโก้แล้วก็น้องปลื้มนี่น้องไดมอนด์ฤทธิไกรนะครับศิษย์เก่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ได้เข้ารอบด้วยนั่นเองนะครับทุกคนก็ขอแสดงความดีใจด้วยกันแล้วกันนะครับกับทุกๆคนที่ผ่านการเข้ารอบในครั้งนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับนะ โอ้โหทุกคนนะครับก็ถือว่ารายการหมอลำไอดอลในครั้งนี้เนี่ยน้องเชอรี่ถือว่ามาแรงมากเลยนะครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับน้องนะครับคือมาปลดล็อกตัวเองจริงๆอ่ะนะครับแล้วก็ได้มาเจออาโจแล้วน้องกล่าวคำนึงบอกว่าอยากจะกราบอาโจคำนั้นแหละครับทุกคนที่กระชากใจแฟนคลับนะครับแล้วทำเอาไลฟ์เนี่ยแตกกันเลยทีเดียวคนคอมเมนต์เยอะมากๆนะครับทางด้านเฮียหน่อยหมอลำไอดอลครับทุกคนก็ได้มีการเอา ทางด้านเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีการเอา คลิปวิดีโอดังกล่าวของน้องเชอรี่นะครับไปลงนะทุกคนคนให้ความสนใจเยอะมากๆแล้วคนเนี่ยไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะมากๆเลยนะครับที่คลิปวิดีโอของน้องนั่นเองครับก็ดีใจด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นครับทุกคนน้องเชอรี่น้องเนี่ยมีผู้ติดตามมีคน follow ในช่อง YouTube เนี่ย สองหมื่น กว่าคนกันเลยทีเดียวนะครับแล้วเวลาในที่น้องไลฟ์ขึ้นมานะครับแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองนะครับแล้วก็แฟนคลับของน้องเองเนี่ยก็เข้าไปให้กำลังใจน้องกันอย่างล้นหลามถือว่ากระแสมาดีมากๆครับและกระซิบกระซาบมาบอกว่ามีคนกระซิบบอกว่าน้องอาจจะไปขึ้นวงอีสานนครศิลป์ใช่ไหมนะครับทุกคนแล้วก็หลายคนถามว่าทำไมพ่อโจไม่รับน้องเข้าวงพ่อโจก็เผยแล้วว่าอยากให้น้องไปหาประสบการณ์ก่อนกว่าที่จะมาเป็นหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เนี่ยทุกคนอยากให้น้องไปไปท่องโลกกว้างก่อนไปแบบว่าไป หาประสบการณ์นะครับอย่างที่บอกว่าใครที่จะมาอยู่วงสาวน้อยเพชรเพชรบ้านแพงเนี่ยหนึ่งเลยสิ่งที่ต้องเจอก็คือคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ในด้านดีก็มีคอมเมนต์ในด้านลบก็มีเพราะฉะนั้นแล้วต้องอยู่กับโซเชียลให้ได้เพราะว่าบอสโจเนี่ยที่บอกว่าเป็นเป็น ผู้บริหารโซเชียลแล้วก็เก่งมากทางด้านโซเชียลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคนที่อยู่ได้ต้องเป็นคนที่มีความอดทนสูงมากๆนะครับทุกคนเนาะก็มารอดูนะครับมารอติดตามกันนะว่าน้องเชอรี่เนี่ยหลังจากเป็นหมอลำไอดอลแล้วน้องคือถ้าถ้าได้เป็นหมอลำไอดอลแล้วก็ก็ต้องอยู่กับหมอลำไอดอลไงครับทุกคนเนาะเหมือนน้องออฟสุรพลเนี่ยก็น่าจะได้อยู่ค่ายอ่าทางด้านเขาเรียกว่าอะไรนะ New Gen Entertainment นะครับทุกคนเนาะเหมือนพี่ออฟสุรพลเหมือนน้องพราวภัทรวดีนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านเลยนะครับที่ได้อยู่ในโปรเจกต์ของเฮียหน่อยนะครับทุกคนเนาะอย่างที่บอกว่าการจะเป็นหมอลำไอดอลได้เนี่ยต้องเข้าถึงในทุกๆทั่วทุกภูมิภาคจริงๆนะครับถึงจะเขาเรียกว่าอะไรถึงจะได้มาอยู่ใน หมอลำไอดอลจริงๆเขาคือเขาคัดเลือกจากตรงนี้จริงๆนะครับเนาะอ่ะทุกคนก็ อ่ะเป็นกำลังใจนะครับให้กับน้องเชอรี่ได้ไปต่อกันแล้วกันนะครับและเชื่อว่าโอ้โหหมอลำไอดอลปีนี้ครับเฮียหน่อยเนี่ยคือให้สัมภาษณ์แล้วคือบอกต้องบอกว่าน่าติดตามจริงๆครับทุกคนน่าติดตามมากๆเลยแล้วก็ อ่าเป็นอะไรที่อุ้มอิ่มมองว่า แฟนคลับเนี่ยอยากดูอะไรที่แปลกๆใหม่ๆนะครับทุกคนอย่างน้องเชอรี่เขาก็เป็นแบบเป็นหมอลำที่เสียงดีมากแล้วก็ลำเพลินได้และอีกคนหนึ่งที่น่าติดตามคือน้องไดมอนด์ฤทธิไกรแล้วก็ทีมน้องบิวจิตรยาคือแบบ แอล จี บี ที คิว เยอะมากๆนี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่น่าติดตามมากๆดาวรุ่งดวงใหม่เยอะแยะเลยนะครับทุกคนเนาะที่จะมาประดับนะครับวงการหมอลำนะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับก็ รอนะครับทุกคนรอรอที่จะแบบว่า รายการเนี่ย คือ จัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับเนาะ นะครับทุกคนคือหมอลำไอดอลคือปีนี้คือแบบ น่าติดตามจริงๆนะครับนะ มีหลายคนมากไม่ว่าจะเป็นน้องตาโตนะครับอ่านะครับที่ได้มาร่วมก็เป็นหมอลำเหมือนกันแล้วคนเสียงดีคือเยอะมากจริงๆครับทุกคน นะครับคนเสียงดีอ่ะเยอะจริงๆนะ ปีนี้ นะแล้วปีนี้คือมีการคัดมีการออดิชั่นอยู่ที่ขอนแก่นด้วย มันก็เลยทำให้แบบง่ายสะดวกเนาะต่อการเดินทางมาของเหล่าบรรดาน้องๆอะไรอย่างเงี้ย นะครับ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อๆแม่ๆทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันแล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเชื่อว่าน้องชมพู่เอ้ยไม่ใช่น้องชมพู่ดิน้องเชอรี่ขออภัยครับน้องเชอรี่เนี่ยจะต้องออกมาไลฟ์แน่นอนเพราะว่าช่วงนี้น้องไลฟ์บ่อยนะครับน้องเชอรี่เนาะเดี๋ยวเข้าไปดูน้องก่อน เชอรี่ภัทรธิดานะครับ อ่ะเดี๋ยวน้องก็คงจะจะมาไลฟ์ แหละทุกคนเพราะว่าน้องได้เข้ารอบแล้วนะครับเนาะอ่ะแสดงความดีใจกับ กับน้องก็แล้วกันนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับก็ฝากทุกคนนะ กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มได้นะครับโดยการไม่ข้ามโฆษณาอย่างที่หลายๆคนบอกไว้ก็คือการดูคลิปอุ้มอิ้มก็คือเป็นการเหมือนกับให้มาลัยน้ำใจให้กับอุ้มอิ้มนี่แหละนะครับทุกคนนะสำหรับการที่ ทำ YouTube นะครับก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับวันนี้โอ้โหเอาข่าวสารมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรักทุกคนครับ